เอาสวัสดีครับพบกับรายการสุภาษิตคำปังปังคำดังอินเทรนด์ครับวันนี้พี่แฟรงค์อยู่ในงานถ่ายแบบอยู่พอดีครับได้รูปหล่อๆเท่ๆมาเต็มไปหมดเลยครับกะว่าจะเอารูปไปอวดอาจารย์หยกซะหน่อยพูดแล้วก็ส่งกันเลยดีกว่าครับ สุภาษิตคำปังปังคำดังอินเทรนด์
อุ๊ยตาเถนพี่แฟรงค์ เดี๋ยวนี้แต่งตัวโชว์หุ่นมากขนาดนี้เลยเหรอ มันชักจะมากเกินไปแล้วนะเนี่ยแน่โทรมาพอดีโดนแน่ๆ
สวัสดีครับอาจารย์หยกอาจารย์หยกเห็นภาพที่ผมส่งให้หรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะพี่แฟรงค์เดี๋ยวนี้แต่งตัวโชว์หุ่นมากขนาดนี้เลยเหรอคะตั้งแต่ไปฟิตหุ่นมาเนี่ยโชว์ใหญ่เลยนะ แบบนี้ไม้เรียวในมือครูเริ่มสั่นแล้วนะคะ
อาจารย์หยกรู้จักคำนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย
แน่นอนสิคะงั้นครูบอกเลยก็แล้วกันว่าคำดังอินเทรนด์ของเราในวันนี้ก็คือคำว่าไม้เรียวในมือสั่นค่ะทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะโดยเฉพาะพี่แฟรงค์เนี่ยตัวดีเลยค่ะ และแน่นอนค่ะว่าคำดังอินเทรนด์ของเราในวันนี้ก็คือคำว่าไม้เรียวในมือสั่นที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
มีคนทำผิดแล้วเราถือไม้เรียวอยู่
อืมไม้เรียวในมือสั่นเลยเลย
กำลังจะตีเราแต่ไม่ตีครับ
สั่นแบบหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นแล้วแบบไม้เรียวในมือสั่นเลยห่วงว่าไม่อยากให้เขาแต่งตัวโป๊อะไรอย่างเงี้ย
คำว่าไม้เรียวในมือสั่นส่วนมากที่เจอมักใช้กับคนที่เราชอบมากๆจนเกิดอาการหวงหรืออยากห้ามไม่ให้ทำค่ะที่ครูเห็นบ่อยๆก็อย่างเช่นแฟนคลับเมื่อเห็นศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบสวมเสื้อผ้าที่โชว์หุ่นมากขึ้นหรือเต้นท่าเซ็กซี่มากขึ้นก็จะใช้คำว่าไม้เรียวในมือสั่นเพื่อแสดงออกว่าหวงศิลปินไม่อยากให้เซ็กซี่อะไรทำนองนี้ค่ะ แต่จะใช้ในสถานการณ์ที่แซวกันเพื่อสร้างบรรยากาศสนุกสนานไม่ได้จะเอาไม้เรียวไปฟาดหรือว่าตีจริงๆนะคะ
แปลว่าอาจารย์หยกหวงผมจนไม้เรียวในมือสั่นเลยใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะกรณีพี่แฟรงค์ครูไม่ได้หวงแต่กลัวว่าเด็กๆที่ดูรายการอยู่จะตกใจหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวไม้เรียวในมือครูอ่ะจะแอบฟาดจริงๆไม่รู้นะคะ
โถอาจารย์หยกนะ
ล้อเล่นนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าคำว่าไม้เรียวในมือสั่นก็จะใช้แซวเล่นสนุกๆแบบนี้นั่นเองค่ะ
เอ๊ะแต่คำว่าไม้เรียวในมือสั่นเนี่ยจะมีสุภาษิตสำนวนไทยคำไหนที่ตรงกันด้วยเหรอครับ
มีสิคะและคิดว่าคำนี้เป็นคำที่เด็กๆได้ยินบ่อยด้วยค่ะเพราะว่าคำว่าไม้เรียวในมือสั่นสามารถเทียบกับสุภาษิตคำว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีไงคะ คำว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี หมายถึงการที่พ่อแม่ผู้ปกครองจะสั่งสอนลูกหลานของตัวเองให้เป็นคนดี ก็จะต้องไม่ตามใจจนเสียนิสัย อะไรที่ผิดก็ต้องตักเตือนและสอน ถ้าไม่อบรมตั้งแต่เด็ก ปล่อยให้โตไปก็จะเหมือนพ่อแม่รังแกฉัน โตไปกลายเป็นคนนิสัยเสียจนเคยตัว จะแก้ไขไม่ได้ค่ะ แต่มีข้อสังเกตว่าถึงแม้ว่าเราจะใช้ไม้เรียวในมือสั่น ในความหมายที่เทียบเคียงกับสุภาษิตว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีได้ แต่สถานการณ์การใช้นั้นแตกต่างกันค่ะ เพราะไม้เรียวในมือสั่นจะใช้กับสถานการณ์สนุกสนุก พูดแซวเล่น ไม่จริงจัง ไม่เป็นทางการ แต่รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี จะใช้เพื่อเตือนอย่างจริงจังค่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองทั้งรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีหรือว่าไม้เรียวในมือสั่นมันก็คือการปรามคนที่เรารักไม่ให้ทำสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองใช่ไหมครับแต่ว่าใช้กันต่างสถานการณ์ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้พี่แฟรงค์เก่งนะคะเนี่ย ว่าแต่เมื่อไหร่จะไปเปลี่ยนชุดล่ะคะ ไม้เรียวในมือครูสั่นมานานแล้วนะคะ
ผมจะไปออกกำลังกายต่อครับก็เลยว่าจะใส่ชุดนี้ไปเลยหล่อใช่ไหมครับอาจารย์
หล่อค่ะ แต่ก่อนไปออกกำลังกายอ่ะ มาเล่นเกมสนุกๆที่ครูเตรียมไว้ดีกว่าไหมคะ มีภาพปริศนาให้ทายว่าตรงกับสุภาษิตคำว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพกันเลยค่ะ
ทราบคำตอบกันหรือยังครับถ้าใครทราบคำตอบแล้วส่งกันมาที่ Facebook Fanpage ของเราได้เลยนะครับหรือว่าใครมีสุภาษิตคำปังๆคำดังอินเทรนด์ก็สามารถแนะนำกันมาได้ที่รายการของเราเช่นเดียวกันครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ